เจริญพรพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านผู้ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับฟังและก็รับชมทางเพจวัฒนธรรมเสียงทองแล้วก็ เฟซบุ๊กไลฟ์ของทางพระมหาทรงโชติจิรวัฒนเมธีวัดโคเขตตาราม บรรยากาศที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นั่นก็คือเป็นการปรับพื้นที่ปรับภูมิทัศน์ในการจัดตั้งเสาสถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนาสถานีวิทยุชุมชนวัดโพเขตตารามของพี่น้องชาวอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานี บอกบุญและประชาสัมพันธ์พี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบที่จะถึงนี้อ่าทางสร้างเพิ่นจะมาจัดตั้งเสาสถานีวิทยุเนื่องจากว่าอ่าสถานีวิทยุนี่ได้รับผลกระทบจากเหตุวาตภัยนั่นก็คือพายุอ่าพายุใหญ่มันมาพัดเสาสถานีวิทยุหักโค่นไปที่พี่น้องเห็นทางเพจทาง เฟซบุ๊ก อ่าที่ผ่านมานั่นล่ะตั้งแต่ สองสาม เดือนที่ผ่านมาบัดนี้วิทยุเฮาก็ได้ทำการจัดตั้งอีกรอบหรือว่าบูรณะใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่าก็ยังขาดในการใช้จ่ายฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องเด้อท่านใดอยากจะร่วมอนุโมทนาบุญก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดรสุนทรเขตรองเจ้าคณะอำเภอน้ำสมเจ้าวาดวัดโคเขตตารามที่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อศูนย์เก้าห้าเจ็ดหกสี่ศูนย์ห้าสามสี่และเบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองสามนั่นก็คือเบอร์ของทางพระมหาเกี่ยวหรือว่าพระมหาชงสดจิรวัฒนเมธีฝากประชาสัมพันธ์อ่าพี่น้องสาธุชนทั้งหลายผู้ที่กำลังสดับรับชมรับฟังในตอนนี้ประมาณวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสถานีวิทยุคลื่นธรรมนำชีวิต เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์ก็จะได้ทำการออกอากาศปกติตอนนี้ก็ปรับพื้นที่เพื่อจะทำการจัดสวนหย่อมอ่าในการต้อนรับและก็รองรับเสาสถานีวิทยุสูงประมาณหกสิบเมตรอ่าคลื่นความถี่หนึ่งร้อยห้าเด้อพี่น้องเด้อกระจายไปทางจังหวัดหนองบัวลำภูพี่น้องอุดรธานีพี่น้องหนองคายพี่น้องทางจังหวัดเลยและพี่น้องฝั่งซ้ายสปป.ลาวสู่ผู้สุคนอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอ่าผู้มีจิตใจงามผู้มีน้ำใจบุญอยากจะร่วมสมทบทุนในการบูรณะอ่าเสาสถานีวิทยุเพื่อกำลังศรัทธาพี่น้องเด้อตามกำลังศรัทธาพี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเฮาเพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่ฮ้อนแหกใดคือไม้ผ่ากลางคือจั่งเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเท่านั้นเพิ่นบ่กินและขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมสุผู้สุคนเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็จะร่วมอนุโมทนาสมทบบูรณะกับทางวัดโคเขตตารามในข้าวครั้งนี้ขอเจริญพร